ข้อตกลงซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นของบริษัท ByteDance ตามข่าวที่รายงานเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นเฉพาะ ByteDance Global US รัฐบาลสหรัฐเนี่ยพยายามกดดันมาโดยตลอดนะครับให้ TikTok นั้นแยกธุรกิจในสหรัฐอเมริกาออกจากบริษัทแม่ในประเทศจีนนะครับบริษัทแม่ในประเทศจีนก็คือ ByteDance ซึ่ง ByteDance เนี่ยไม่ใช่เป็นบริษัทซึ่งขึ้นกับรัฐบาลจีนนะครับแต่ว่าบังเอิญทุกๆ บริษัทซึ่งอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ ก็จะถือว่าอยู่ภายใต้กฎหมายของรัฐบาลจีน เมื่ออยู่ภายใต้กฎหมายของรัฐบาลจีน ทางรัฐบาลสหรัฐก็กังวลว่าข้อมูลของผู้ซึ่งใช้ TikTok เนี่ยในที่สุดแล้วอาจจะถูกใช้โดยรัฐบาลจีนได้โดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งก็เป็นความกังวลในแบบที่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองในสหรัฐทำให้นำมาสู่แรงกดดันอย่างสูงนะในช่วงรัฐบาลยุคของประธานาธิบดีไบเดนให้มีคำสั่งบังคับให้ ByteDance นั้นเปลี่ยนผู้ถือหุ้นนะถ้าไม่เปลี่ยนผู้ถือหุ้นมาเป็นบริษัทอเมริกันเนี่ยก็จะต้องเอาแอป TikTok เนี่ยออกจากบรรดา App Store Play Store นะฮะของโทรศัพท์มือถือค่ายต่างๆ ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายกับผู้บริโภคขนาดใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐบาลสหรัฐก็ใช้วิธีการในการบีบให้ ByteDance ขายธุรกิจเฉพาะนะฮะในกรณีที่ประกอบการอยู่ในสหรัฐอเมริกาให้นักธุรกิจชาวอเมริกัน จะได้ไม่มีปัญหากับรัฐบาลสหรัฐเสร็จแล้วในขณะเดียวกันไม่สร้างความเสียหายให้กับ user ทั่วโลกนะและ user TikTok ในสหรัฐเนี่ยเยอะมากคนใช้ในการดูเพื่อความบันเทิง คนใช้ในการซื้อของขายของ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลทรัมป์เข้ามาก็พยายามที่จะช่วยเจรจาหาผู้ถือหุ้น แต่ว่าในขณะซึ่งช่วยเจรจาหาผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นชาวอเมริกันเนี่ยมันไม่ใช่หาไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันต้องหาแล้วก็มีความหมายหน่อยหนึ่งก็คือว่าไม่ใช่เข้ามาซื้อเฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไร มันก็ต้องซื้อแล้วก็ได้บริหารจัดการในทางที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ซื้อด้วย เสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นเดียวเป็นข้อตกลง ซึ่งทางการจีนนั้นไฟเขียวอนุญาต ทุกอย่างมันจะได้ราบรื่นสำหรับ operation ของ ByteDance TikTok ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าทั้งหมดนี้เอาจริงแล้วมันเหมือนกับรัฐบาลในทำเนียบขาวเนี่ยพยายามแก้ไขปัญหา ซึ่งเกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดที่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งไบเดนทิ้งไว้จริง เป็นคำสั่งที่ประธานาธิบดีลงนามทิ้งไว้โดยที่ประธานาธิบดีไบเดนเองก็ไม่ได้อยาก แต่ว่าบังเอิญสสสวในสภาเล่นการเมืองกับเรื่องนี้มาก ก็คือทุกประเทศเนี่ยจะมีอีกประเทศหนึ่งซึ่งต้องถูกปลุกขึ้นมาเป็นผีเป็นศัตรูนะฮะ จีนก็เล่นบทบาทนั้นให้กับสหรัฐในช่วง 10-20 ปีนี้ เพราะฉะนั้นสภาในยุคไบเดนก็เสนอให้มีการแบน TikTok นะฮะ ไบเดนก็ลงนามเพราะว่ามีแรงกดดันทางการเมือง ถึงเวลาทรัมป์ก็เข้ามาก็สานต่อในภารกิจนี้ แต่ปรากฏว่าตกลงรอบล่าสุดที่มีการพูดคุยกันเนี่ยเขาทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางการสหรัฐที่ผ่านมาเขาใช้วิธีการในการอ้างอิงว่ามันมีภัยคุกคามต่อความมั่นคง เช่นการเข้าถึงข้อมูลผู้ใช้หรืออัลกอริทึมเลยทำให้ผู้บริหาร ByteDance เนี่ยต้องขาย คราวนี้ผู้บริหาร ByteDance จริงๆแล้วเนี่ย CEO เขาเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์นะไม่ใช่คนจีน คือเป็นคนเชื้อสายจีนนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าดำรงสัญชาติสิงคโปร์แล้วก็ตอนที่เขาถูกซักถามโดยคณะกรรมาธิการในวุฒิสภาเนี่ยเขาก็ แสดงความไม่พอใจด้วยว่าเขาถูกเหยียดชาติพันธุ์เหมารวมกันว่าเฮ้ยเขาเป็นคนสิงคโปร์เว้ยเขาไม่ได้เป็นคนจีน หรืออาจจะเป็นคนอเมริกันด้วยซ้ำไป แต่ประเด็นก็คือว่าเขาไม่ได้เป็นคนจีน ซึ่งขึ้นกับพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะอย่างไรก็ดีตลอดมาในช่วง 2-3 ปีเนี่ยนะฮะ TikTok ก็โดนขู่ว่าจะโดนแบนในสหรัฐ แล้วประธานาธิบดีก็ลงนามยืดอายุเวลาในการไม่ให้แบนไปเรื่อยๆนะฮะตอนที่ทรัมป์รับตำแหน่งก็ยืดอายุเวลาไปประมาณ 75 วัน ตอนนี้ก็ยืดอายุเวลามาเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยมีบริษัทซึ่งพร้อมซื้อคือในบริษัทซึ่งพร้อมซื้อเนี่ยก็เป็นเศรษฐีที่ทรัมป์รู้จัก แน่นอนสื่อในสหรัฐอาจจะรายงานว่าเพื่อนทรัมป์ได้ผลประโยชน์ แต่ว่าผมมองว่าในรอบนี้เพื่อนทรัมป์เนี่ยมาช่วยซื้อ คือมันไม่ใช่ว่าการเป็นเจ้าของ TikTok เนี่ยมันไม่ได้อะไร การเป็นเจ้าของ TikTok มันก็ได้อะไรหลายอย่างนะฮะ มันก็เป็นธุรกิจซึ่งเติบโต แต่ว่าในงานนี้ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมือนกับว่าทรัมป์ต้องการให้บริษัทอเมริกันมาถือ แล้วก็มันไม่มีคนอื่นซึ่งมีศักยภาพในการระดมทุนได้รวดเร็ว แล้วก็มีความพร้อมในเรื่องทุนทรัพย์เท่ากับเพื่อนของทรัมป์ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ ซึ่งเป็นคู่แข่งของอภิมหาเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของโลกมาเป็นเวลานาน ก่อนที่จะมาถึงยุคอีลอน มัสก์ยุคมาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้วก็ยุคเจฟเบโซสเนี่ยนะฮะยุคของ Tech Titans เนี่ยมันมีไททันในแวดวงคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ไททันนั้นคือบิลเกตส์คราวนี้ตลอดในช่วงที่บิลเกตส์เป็นอภิมหาเศรษฐีตัวท็อปของ Forbes Listing เนี่ยคนเดียวซึ่งอยู่ในระดับซึ่งใกล้เคียงกับบิลเกตส์เนี่ยบางทีแซงบางทีตามบิลเกตเป็นอันดับ1อันดับ2เนี่ยคนนั้นคือ Lawrence Ellison Lawrence Ellison คือเจ้าของและผู้ก่อตั้ง Oracle แล้ว Oracle ก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นสำคัญที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ในสหรัฐ รวมทั้งระบบคลาวด์แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ TikTok ในสหรัฐ เพื่อให้อยู่ภายใต้การควบคุมของบริษัทอเมริกัน เพราะฉะนั้นในงานนี้ Oracle เนี่ยแหละก็คือ Lawrence Ellison เนี่ยเป็นคนซึ่งเข้ามาซื้อ และผมมองว่าเป็นการซื้อโดยที่ช่วยทำในข้อตกลงที่ทรัมป์ต้องการให้มีการบรรลุให้สำเร็จสักทีเจรจามาตั้งนานแล้ว ซึ่งอาจจะรวมไปถึงการนำอัลกอริทึมมาฝึกใหม่บนข้อมูลผู้ใช้ในสหรัฐ และมีการเก็บข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ของ Oracle เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขด้านความมั่นคง เก็บข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ของ Oracle นะฮะ Oracle เนี่ยมีทั้งเรื่องดีและมีทั้งปัญหาในช่วงทรัมป์หุ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตกนะหุ้นร่วง เพราะว่ามันเกี่ยวกับความกังวลที่มีเกี่ยวกับการที่มีบริษัทรายหนึ่งเขาถอนทุนออกจากการลงทุนใน Data Center แล้วก็การลงทุนในโครงการ AI ของ Oracle นะฮะมันก็เป็นหนึ่งในหุ้นซึ่งได้รับผลกระทบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็มีอีกมุมมองหนึ่งในตลาดนะฮะใน Market ในมุมมองของนักวิเคราะห์ ที่เขาเริ่มเห็นว่า Lawrence Ellison มีหลายภารกิจเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเอาเงินมาซื้อ global operation US operation ของ ByteDance นะฮะแต่ว่าอีกภารกิจหนึ่งก็คือ Lawrence Ellison ต้องคอยสร้างความฝันของลูกให้เป็นความจริง แล้วบังเอิญลูกที่ชื่อว่าเดวิดเอลสันเนี่ยต้องการที่จะซื้อกิจการในวงการบันเทิงและสื่อสารมวลชนอยู่ตลอดเวลา ซื้อ Paramount ไม่พออยากซื้อ Warner Brothers ด้วย แล้วก็ในรอบหลังเนี่ยก่อนที่ Warner Brothers จะปฏิเสธ Paramount เนี่ยก่อนที่ Warner Brothers จะสรุปนะฮะบอร์ดบริหารสรุปว่าให้ Netflix ซื้อเนี่ยผู้บริหารสูงสุด Warner Brothers ต่อสายโทรศัพท์ไปคุยกับ Lawrence Ellison ด้วยว่าตกลงแล้วไอ้ดีลที่ลูกของคุณเสนอมาเนี่ยเอาจริงขนาดไหน คือมีเงินพร้อมที่จะเพิ่มไหม เพราะว่าถ้าเกิดต้องการซื้อช่องเคเบิลต่างๆ รวมทั้ง CNN รวมทั้งสถานีโทรทัศน์อย่าง TBS หรือ TNT และอื่นๆทั้งหมดเนี่ยซึ่งไม่ใช่ stream content ไม่ใช่ HBO แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ WB แต่ว่าถ้าจะซื้อ Discovery ทั้งหมดด้วยเนี่ยมันจะต้องเพิ่มเงินประมาณ 4 ดอลลาร์ต่อหุ้น ก็คือต้องเพิ่มอีกประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ล้านดอลลาร์นะก็มีการต่อสายพูดคุยกับ Lawrence Ellison แต่ว่าคุยกันในที่สุดก็เข้าใจว่าไม่รู้เรื่องนะฮะ แล้วดีลนั้นก็เลยล่มไป ในที่สุดแล้วใน Warner Brothers Discovery ก็จะขายเฉพาะ Warner Brothers ให้กับ Netflix นะ Netflix ก็คงจะได้ไป แล้ว Lawrence Ellison เอาจริงแล้วเป็นข่าวดีจะได้save ตังค์เพราะว่าแค่ให้ลูกเนี่ยซื้อ Paramount CBS ก็ปวดกระบาลมากเพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องมานั่งซื้อ ByteDance ด้วย คือผมคิดว่าตลาดเขากังวลว่า Lawrence Ellison เนี่ยถึงแม้ว่าเป็นสุดยอดอภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยเริ่ม overstretch ตนเอง เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลทรัมป์แล้วกลายเป็น billionaire หรือเศรษฐีพันล้านที่ทรัมป์มักจะขอความช่วยเหลืออยู่สม่ำเสมอ อยากให้ซื้ออะไรอยากให้ช่วยเรื่องใด ซึ่งต้องใช้เงินระดับนี้ก็ต้องมาที่เศรษฐีคนนี้ ซึ่งปกติ Lawrence Ellison เขาจะไม่เล่นบทบาทนี้ เขาจะอยู่เงียบๆในถ้ำของเขา เขาจะไม่เอาเงินมาลงทุนในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันไม่มีความจำเป็น แล้วมันไม่แน่นอน100%ว่าจะสร้างกำไรมหาศาล Lawrence Ellison ไม่ได้เป็น Warren Buffett ด้วย ไม่ได้เป็นคนซึ่งจะเอาเงินซึ่งมีเหลือเยอะแยะมากมายมาซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อเก็งกำไร Lawrence Ellison ไม่ใช่นักเล่นหุ้น แต่ว่า Lawrence มีธุรกิจซึ่งมี Product ที่สร้างรายได้จริงที่จับต้องได้ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา โดยที่เขาไม่ได้รวยจากการซื้อเขารวยจากการสร้าง Product นะเพราะฉะนั้น Lawrence Ellison ระยะหลังเนี่ยถูกมองว่า overstretch แล้วก็ต้องเอาเงินมาช่วยทรัมป์อยู่ตลอดเวลา เวลาทรัมป์ต้องการให้มีการปิดดีลเรื่องนู้นเรื่องนี้ เพราะว่าทรัมป์เองก็ไม่สามารถเล่นบทบาทนี้ได้ เพราะตัวเขาเองเป็นประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นเช้านี้ก็คือว่า Lawrence ต้องซื้ออีกบริษัทหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วบริษัทนั้นก็คือ global operations ของ ByteDance ที่ TikTok กำลังขายสัดส่วนใหญ่ของธุรกิจให้กับสหรัฐเนี่ยเขาขายให้กับกลุ่ม ซึ่งไม่ใช่มีแค่ Oracle นะฮะ ก็จะมี Silver Lake ซึ่งเป็นกองทุน Silver Lake เป็นกองทุนซึ่งมักจะเข้ามามีส่วนร่วมในดีลใหญ่ๆ Silver Lake ก็เคยแสดงท่าทีสนใจซื้อ TKO ด้วย เข้าใจว่าอาจจะซื้อไปด้วยก็ได้ Silver Lake เนี่ยรู้จักกับพรรคพวก Rahm Emanuel แล้วก็ Netflix ด้วย แล้วก็ TKO ด้วย แล้วก็อาจจะถือหุ้นอ้อมๆ WWE อยู่ก็ได้นะฮะ แต่ว่า Silver Lake ถือหุ้นไปทั่วนะฮะ เป็นบริษัทที่เงินหนามากในอเมริกาจะมีอะไรแบบนี้เยอะ และจะเป็นคล้ายๆ แบบกองทุนที่เข้าไปซื้อนู่นซื้อนี่ แล้วก็ไปเป็นเจ้าของทุกอย่างแต่ Silver Lake อาจจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเท่ากับ BlackRock หรือ Vanguard ที่ผมเคยพูดถึง แต่ว่ารอบนี้ของ ByteDance เนี่ยก็จะมีกลุ่ม Silver Lake แล้วก็มีกลุ่ม MGX แล้วก็มีกลุ่มของ Oracle แต่ว่าผู้ซึ่งจะถืออำนาจในการบริหารองค์กรเนี่ยคือตัวพ่อนะตัวพ่อก็คือ Lawrence Ellison เนี่ยแหละเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพอที่จะทำในสิ่งที่ทรัมป์ต้องการทำให้กับ ByteDance นะฮะกลุ่มนักลงทุนเดิมบางส่วนที่เคยลงทุนกับ ByteDance ก็จะถือประมาณ 35%ไม่เกิน เพราะฉะนั้นนักลงทุนต่างชาติก็จะถือไม่ใช่ไม่ถือนะฮะคุยง่ายคือจีนยังถือหุ้นอยู่ประมาณ 30-35%แต่ว่า controlling interest หรือหุ้นมากเพียงพอที่จะควบคุมทิศทางในการบริหารเนี่ยจะขึ้นกับกลุ่มของนักลงทุนใหม่ ซึ่งเป็นกลุ่มของนักลงทุนชาวอเมริกันนำโดย Lawrence Ellison แห่ง Oracle Silver Lake ต่อมาด้วย MGX บริษัทแม่ในจีนเนี่ย ByteDance จากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะยังถือหุ้นโดยตรงเนี่ย 20%นักลงทุนรายอื่นจากหลายประเทศถือหุ้นอยู่ประมาณ 30%บริษัท ByteDance แม่ถือหุ้นอยู่ 20%แล้วหลังจากการทำข้อตกลงนี้เนี่ยซึ่งลงนามอย่างเป็นทางการเรียบร้อยในวันที่ 22 มกราคมที่จะถึงนี้นะฮะก็คือจะลงนามอย่างเป็นทางการในปีหน้า แต่ว่าเมื่อคืนนี้เป็นข่าวซึ่งเบรกเรียบร้อยแล้วนะฮะ Bloomberg รายงาน นักลงทุนใหม่ Oracle Silver Lake MGX ถืออยู่ประมาณ 45% นะฮะเพราะฉะนั้น TikTok ไม่ได้ถูกขายทั้งหมดให้ Oracle เพียงรายเดียวแบบ 100%แต่มีข้อตกลงขายส่วนใหญ่ธุรกิจของ TikTok ในสหรัฐให้กับนักลงทุนอเมริกันที่นำโดย Oracle Silver Lake แล้วก็ MGX เพื่อคลี่คลายความกังวลด้านความมั่นคงของสหรัฐ สื่อกระแสหลักในหลายประเทศมักจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องว่าคนซึ่งเข้ามาถือหุ้นเป็นคนซึ่งได้ประโยชน์อะไรแบบนี้นะฮะผมไม่ได้แคร์ที่จะมองในมุมนั้น เพราะว่าผมมองว่าคนซึ่งถูกชักจูงหรือบีบบังคับ หรือถูกโน้มน้าวให้มามีส่วนร่วมในการทำข้อตกลงเพื่อซื้อกิจการเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยเขาไม่ได้สร้างกำไรมหาศาลนะครับในการซื้อในจังหวะซึ่งมีการทำดีลแบบที่ต้องรีบทำตามแรงกดดันทางการเมืองเนี่ยแล้วบังเอิญคุณเป็นพรรคพวก ซึ่งคุณรู้จักกับประธานาธิบดี แล้วคุณถูกชักจูงเข้ามาซื้อเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถทำกำไรได้ในอนาคต การทำกำไรในบริษัทต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เนี่ยนอกเหนือไปจากศักยภาพในการ turn around องค์กร หรือบริหารให้มันมีประสิทธิภาพสร้าง synergistic value หรือคุณค่าในการควบรวมกันอะไรแบบนี้มันขึ้นอยู่กับฝีมือของฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นเวลามีกลุ่มนายทุนที่รู้จักกับฝ่ายการเมืองเข้ามาซื้อธุรกิจบางประเภทเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมันก็มีที่ไม่ได้สร้างกำไรนะครับแต่ว่ามันก็มีซึ่ง turn around แล้วก็บริหารได้แล้วก็สร้างกำไรนะครับอันนี้ต้องรอดูว่ามันเป็นดีลซึ่งดีสำหรับ Oracle หรือไม่ ผมจะบอกเลยว่าไอการที่รอบนี้ที่ Lawrence Ellison เนี่ยไม่ได้ Warner Brothers Discovery เนี่ยเป็นข่าวดีมากสำหรับเงินของ Lawrence Ellison เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Warner Brothers มันไม่ได้ทำให้ใครรวย มันเหมือนการซื้อสโมสรกีฬานะครับถ้าคุณไม่แน่จริงแล้วคุณไม่สามารถ turn around ได้ แล้วมันไม่ใช่จังหวะในการซื้อขายที่คุณตัดสินใจเป็นอย่างเงี้ยบ่อยครั้งการซื้อสโมสรกีฬาก็จบลงด้วยการขาดทุนนะครับแต่ว่าเวลานักธุรกิจรายใหญ่เขาขาดทุนในการลงทุนเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นข่าว ส่วนใหญ่มันเป็นข่าวตอนซื้อ ซึ่งเป็นข่าวในเวลาที่เอาจริงแล้วเสียเงิน นะฮะส่วนเวลาขายแล้วทำกำไรเนี่ยบางทีตอนขายเงียบๆไอ้คนขายเนี่ยร่ำรวยมหาศาลนะครับก็อย่างที่บอกงานนี้สรุปก็คือว่า Oracle ซื้อ ByteDance Global US Operation นะครับแต่ว่าบริษัทแม่ ByteDance ยังถืออยู่ 20% Oracle เข้ามากับ Silver Lake แล้วก็ MGX ซื้อไป 45%นะฮะโดยที่ทรัมป์เป็นผู้ประสานแล้วก็ปิดเดียว เอาจริงๆ ผมคิดว่าไม่มีอะไรมาก คือหมายความว่าผู้ใช้ TikTok ในสหรัฐ ผู้ใช้ TikTok ในจีน ผู้ใช้ TikTok ในไทยชีวิตก็เหมือนเดิม ผมเองผมอยากจะใช้ TikTok มากกว่านี้ แต่ว่าผมไม่ถนัดในการทำ product placement ทั้งๆที่มันสามารถสร้างรายได้ได้ ผมชอบโมเดลของ YouTube ที่ช่วยหาโฆษณาเอง แล้วก็จัดสรรปันส่วนรายได้ให้กับผู้ซึ่งสร้างเนื้อหานะฮะผมไม่ชอบการทำ tie-in นะฮะ